ข่าวด่วนครับทุกคน ย้อนฟังคำพูดของบอสบอยสิริชัย ที่พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ผมคิดว่าเราเป็นคนมีบุญ ความพร้อม รูปร่างหน้าตาเสียง คนที่เสียงดีหลายครับ คนที่หน้าตาดีหลาย บางเทื่อเนี่ย บางคนเนี่ยพร้อมทุกอย่าง แต่มาเฮ็ดก็บ่ดัง มีหม่องใดหม่องหนึ่งบ่ดี แต่ว่ามันผัดไปถืกหูถืกตาคน มันก็เฮ็ดจั่งใดซั่นแม่นบ่
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนทำไมอุ้มอิ้มถึงเอาคลิปนี้กลับมาย้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยอุ้มอิ้มได้มีโอกาสได้เอาลงทางแฟนเพจนะครับเป็นการ react ข่าวนี้ครับ ปรากฏว่าตอนนี้ย้อนกลับมานะครับครบ 1 ปีเป็นที่เรียบร้อย และที่สำคัญนะครับคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ครับทะลุ 1 ล้านวิวนะครับทางแฟนเพจอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับปรบมือ <laughs> อ่ะได้ฟังบอสบอยสิริชัยนะครับพูดเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับบอสบอยสิริชัยเนี่ยก็ยังรักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดนะครับ มากดไลค์รูปนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานน้องตลอดนั่นเองครับทุกคนเนาะก็บอสบอยกับบอสโจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันนั่นเองครับทุกคน ในเรื่องราวที่บอสบอยพูดเราก็เลยกลับย้อนไปฟังอีกเลยครับทุกคนบอสบอยพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่า คนเราเนี่ยนะครับทุกคนแม้ว่าจะมีบางสิ่งนะครับที่ไม่พร้อมในตัวนะครับ แต่เมื่อไปโดนหูโดนตานะครับ คนทั่วประเทศเนี่ยแล้วจะทำยังไงบอสบอยก็คือพูดประมาณนี้ประมาณว่าบางคนเนี่ยเสียงดีหน้าตาดี เพียบพร้อมทุกอย่างแต่ไม่ดังก็มีนะครับ นี่คือคำพูดของบอสบอยสิริชัยครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งเป็นคนพิเศษสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ เป็นคนที่โอ้โหหน้าตาอาจจะไม่ได้ดีมาก เสียงน้องน้องก็พูดเสมอว่าอุ๋งอิ๋งอาจจะไม่ได้เสียงดีที่สุดนะครับ แต่นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับน้องก็คือ ความสู้ชีวิต story เรื่องราวที่สู้ชีวิตของน้อง บวกด้วยกับการพัฒนาของน้องเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอุ๋งอิ๋งเจอดราม่ามาโดยตลอดตั้งแต่เข้ามาวงการน้องทำยังไงให้ตัวเองผ่านตรงนั้นมาได้ นี่แหละคือหัวใจหลักสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นกับศิลปินคนนี้ แล้วก็แฟนคลับยังเหนียวแน่นอยู่ทุกวันอย่างที่อิมนำเสนอข่าวไป ได้รับมาลัยทุกวันนะครับบอสโจยังพูดเลยว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นหมอลำผู้หญิงที่เกิดมาเนี่ยโอ้โหแล้วมีศิลปินมากหน้าหลายตาเกิดขึ้นมาในวงการบันเทิงเนี่ยนะทุกคนมีอุ๋งอิ๋งนี่แหละที่ได้รับรางวัลน้ำใจทุกคืนนะครับบอสโจยังได้พูดแบบนั้นเลยครับทุกคนเนาะกับสิ่งที่บอสบอยพูดเนี่ยน้องเป็นคนมีบุญนะครับบอสบอยยังย้ำว่าน้องเป็นคนมีบุญแล้วก็ดวงมากับดวงด้วยนะครับมากับ story แล้วก็มากับความสามารถของน้องด้วยนะครับความสามารถเนี่ยอาจจะไม่ได้เพียบพร้อมเท่ากับศิลปินหลาย ๆ ท่านที่ต้องบอกว่าโอ้โหเพียบพร้อมทุกอย่างแต่อุ๋งอิ๋งน้องมีทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงด้วยนะครับมีพรแสวงที่จะต้อง โอ้โหฝึกซ้อมตัวเองทุกวันนะครับอันไหนไม่ได้อุ๋งอิ๋งก็จะเอาให้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่น้องทำทุกวันนี้นะครับแล้วก็หนึ่งเลย ที่อุ้มอิ้มยอมรับอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นคนแกะเพลงได้เร็วมากแล้วก็เป็นคนที่ตามกระแสตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงใหม่ไหนมาอุ๋งอิ๋งคือแกะ ไม่ร้องเพลงซ้ำๆนะครับนี่คือหัวใจสำคัญเนาะที่น้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็คิดว่าน้องดังยาวดังนานแน่นอนนะครับทุกคนนะวันนี้ก็เอาคลิปวันวานเนาะมาฝากทุกคนเพราะว่าครบรอบ1ปีกับทางแฟนเพจอุ้มอิ่มก็เลยเอามาฝากทุกคนก็แล้วกันนะครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ่มก็เพิ่งไปมีโอกาสไปย้อนดูว่าอ่ะโหล้านแตกนะครับในตตก็หลายคือคลิปล้านแตกหลายคลิปแต่ว่าอุ้มอิ่มก็มีโอกาสนะที่มันแจ้งเตือนมานะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในแอปตตเองนะครับที่ได้มีการนำเสนอข่าวนี้เราก็เลยแบบ เราย้อนกลับไปดูแล้วเรามีความสุขนะฮะที่บอสบอยเนี่ยได้กล่าวถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้นะครับน้องไม่ใช่คนที่เพียบพร้อมที่สุดนะครับแต่เป็นคนที่โดนตาโดนใจแฟนคลับมากที่สุด นี่คือคำคมจากทางด้านบอสบอยสิริชัยนะครับที่ได้พูดถึงน้องเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งณปัจจุบันนี้คือน้องมีงานทุกวันนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อุ๋งอิ๋งได้รับงานพรีเซนเตอร์เยอะแยะมากมายและล่าสุดได้ยินข่าวหลุดออกมานะทุกคนว่าจะมีพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งขอไม่บอกว่าเป็น product ตัวไหนแล้วกันเหมือนจ่อคิวเข้ามาติดต่อน้องมานะครับทุกคนอันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จแต่ว่ามีหลุดออกมาแค่นั้นเอง รอได้เลยครับทุกคนเป็นผลิตภัณฑ์ไหนก็มารอติดตามกันนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้คือสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้มีรถได้ตั้งแต่บอสบอยที่บอสบอยเนี่ยพูดถึงน้องตอนนั้นเหมือนกับหลังในช่วงที่น้องขึ้นเสาเอกเสาโทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานนี้เป็นวันที่น้องขึ้นเสาเอกเสาโทเนาะอันนี้อิมก็จำไม่ได้ว่าอิมเริ่มทำข่าวนั้นตั้งแต่ตอนไหนนะครับแต่มันแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะก็เอาคลิปวันวานเนี่ยมาให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับว่าบอสบอยเคยพูดถึงน้องแบบนี้นะครับ นะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ นะครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับในทุกๆก้าวการเดินทางของน้องนะครับเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องตั้งแต่วันแรกนะครับถึงปัจจุบันนี้ทุกคนก็ยังรักน้องอยู่แล้วพร้อมเดินไปกับน้องไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนทุกคนได้ฟังบอสบอยพูดแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับอุ้มอิมย้อนกลับไปฟังอุ้มอิมก็โอ้ใช่นะใช่ว่ะคือตอนแรกที่บอสบอยพูดอะนึกออกไหมเรายังไม่ได้โฟกัสมากในเรื่องของ โอ้โหอุ๋งอิงมาด้วยน้องมีบุญน่ะบอสบอยพูดเลยว่าน้องมีบุญน่ะนะฮะ เนี่ยคือสิ่งที่บอสบอยพูดแล้วเราย้อนกลับไปฟังก็อ๋อใช่จริงๆใช่เหมือนที่บอสบอยพูดจริงๆนะครับน้องเป็นคนมีบุญจริงๆทุกวันนี้ดูคาถาอุ๋งอิงนะฮะคนแบบท่องแล้วก็แบบเฮงรวยๆกันเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็น้องเป็นคนที่ชอบทำบุญเลยอีกหนึ่งสิ่งนะครับตั้งแต่ เข้าวงการมาช่วยเหลือคนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคนพิการนะครับ คนที่ด้อยโอกาสกว่าน้อง น้องยื่นมือเข้าไปช่วยหมด ไม่สามารถเดินผ่านบุคคลเหล่านี้ได้จริงๆนะครับ นี่ก็เลยย้อนกลับไปฟังที่บอสบอยพูด คือน้องเป็นคนมีบุญ และน้องก็ทำบุญอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือหัวใจหลักที่แฟนคลับ FC รักแล้วก็เอ็นดูน้อง และมีคำพูดหนึ่งที่บอสบอยพูดนั่นก็คือ อุ๋งอิงมาส่งเสริมบอสโจนะครับหนึ่งสิ่งเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้ส่งเสริมกัน บอสโจเป็นคนที่ทำคอนเทนต์แบบสนุกสนาน แล้วมาประจวบเหมาะเจาะมาเจออุ๋งอิง มันก็เลยยิ่งแบบพุ่งไปอีกนะฮะ เป็นพ่อลูกคู่บุญนะครับ แล้วก็เป็น ดวงส่งเสริมกันนะครับบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงเนาะอันนี้บอสบอยได้พูดไว้แต่อุ้มอิมเนี่ย คือไม่ได้ตัดเอามาลงหมดนะ อันนี้ขออนุญาตแค่บางส่วนเท่านั้นเนาะเราก็ให้เกียรติช่องนะฮะตอนนี้ช่องของทางช่องหลักเนี่ยน่าจะเป็นล้านวิวแล้วมั้งครับคลิปบอสบอยเนี่ยนะฮะ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเนาะเมื่อคืนนี้ใครได้ไปบ้างวันไหลอยุธยาคอมเมนต์มาหน่อยอิจฉามากคือโอ้โห สังกะสีแตกแล้วก็คนเล่นน้ำกันเยอะมากๆเลยนะเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะฮะนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ